สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ จออากอลอสระอีเว้นวรรคทองอและดออีและเว้นวรรคอีกครั้งและทีแล้วก็วีนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับผมคนเดิมก็ไม่มีเพิ่มเติมเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชื่อช่องดีกว่านะครับผม
อยู่กับผมคนเดิมนะครับ
จักรี
จักรีทองตี้ครับ
โอเคนะครับผม เปลี่ยนเป็นชื่อช่องเรียบร้อยนะครับผม หาเซิร์ฟคนเยอะๆเล่นนะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่พิมพ์เข้าไปแล้วเจอเลยนะครับพิมพ์ว่าเกมออนไลน์นะครับแค่นี้แหละครับแล้วก็ มันจะขึ้นให้นะ อันนี้คนเยอะสุดละ ผมจะเลือกเป็นนี่ครับ ซี เจ อะไรคนเดิมเลยพี่ ซี เจ ครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง พี่เจพี่ ซี เจ นี่แกก็ ใช้ได้ เดี๋ยวนะขอไปดูคลิปก่อนนะบ๊ายบายจบจบตัดคลิปแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้ผมจะมาซื้อดูคติขี่กันนะครับผม พี่ซีเจนี่ก็เท่ อ่าเกมนี้ก็ภาพสวยใช้ได้นะครับผม ก็คนเล่นประมาณพันคนนะครับเกมนี้นะครับมีคนโหลดนะครับยอดโหลดประมาณพันคนเกมนี้ก็ภาพสวยใช้ได้นะครับแต่ยังไม่เท่า จี ที เอ วี นะครับผม จี ที เอ วี เนี่ยนะครับในคอมเลยนะครับหาเล่นกันได้นะครับผม แต่ในคอมนะครับผมเนี่ยมีแต่เกมที่โหลดไม่ได้แม่มีเน็ตเนี่ย ทุยนะครับในมันโน้ตบุ๊กนะครับ มันโน้ตบุ๊กผมเองเนี่ยอ่าได้ได้ชิบหายออก คิดว่า ผมขี่เครื่องบินไม่เป็นนะเกมเนี้ยเออ บอกไว้ก่อน นี่ชาวแก๊งก็ชอบมาทางนี้กันเว้ยเออชาวแก๊ง ชาวแก๊งก็ชอบมาทางนี้กันครับ ชาวแก๊งร็อกสตาร์ ชอบมาแถวนี้เออเขามาแถวนี้กันโคตรจะบ่อยนะครับผม ชาวแก๊งร็อกสตาร์วันนี้มีไหมครับ ฮึบแม่งไม่ใช่แถวนี้ละไอ้ห่า ไปไปไกลอีกครับ ชาวแก๊งร็อกสตาร์ไม่อยู่ไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ เอออยู่ไหนวะชาวแก๊งร็อกสตาร์ของเรานะครับผม อุ้ยกระตุกใช้ได้เลยนะครับผม เห็นไหมมันบอกแล้วมันก็กินสเปคอยู่นิดหนึ่งนะครับผม เฮ้ชาวแก๊งร็อกสตาร์เขาชอบมาแถวนี้กันนะครับ เนี่ยตรง คือมันไม่รู้ว่ามันมาทำอะไรกันนะ มันชอบมาอวดคนว่าเราออกมาได้เนาะ เนี่ยมันมันมันอยากขึ้นในพวกอะไรเนาะ เพื่อนบีไอ้รถกระบะโอ้ยมาชนกูอยู่คติคันนะครับ โอ้ชนกูปิวเลย มึงเป็นรถแข่งก็ตามไม่กล้ามาชนกู ห้ามมาชนกูเด็ดขาดเลยนะ ใครชนกูตบให้หน้าที่มาเลยนะ รอบ มึงก็ไม่ขึ้นสักทีนะ มึงก็รู้อยู่รถมึงขึ้นไม่ได้ หลักนะครับหลักชี้ได้เพราะ เล่นปกตินี่ก็ลื่นนะเออ แม่งพออัดคลิปปุ๊บแม่งโคตรแหลกเลย เล่นปกตินี่โคตรลื่นอ่ะนะฮะ อ่า แต่ผมไม่ชอบรถยนต์ตรงที่ว่าตอนเลี้ยวแล้วมันดิฟอะเออ แต่เวลาถอยหลังแล้วก็เลี้ยวเนี่ยมันมอเตอร์ไซค์มันก็ดิฟนะเออยูคาติเนี่ยดิฟตัว ตัวการดิฟเลยนะ นี่คนจอดยูคาติเอาไว้ ไม่ชอบขี่หรือไงวะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมชอบขี่ ยูคาตินะ แต่รถยนต์เกมนี้มันปัญญาอ่อนมากอ่ะเออ อืมคันเล็กกว่ายูคาติอีกอ่ะ ดูดิโคตรเล็กอ่ะอุ้ยตกครับตก เครื่องบินมันขี่ขึ้นมาไหมอ่ะ ว้าวฟึบเนี่ย นี่การเปิดรายการนี่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นสวัสดีครับตอนนี้กับผมคนเดิมไม่มีเพิ่มเติมเอ้ยไม่ใช่ครับ สวัสดีครับตอนนี้กับผมคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือแล้วก็บอกชื่อเกมไปนะโอเคประมาณนี้นะ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมแล้วก็ชื่อเกม จี ที เอ ไม่ใช่นะผมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เกมอ่ะไม่ใช่ จี ที เอ อ่ะเป็นเกมออนไลน์เกมหนึ่งที่แบบ โคตรมันนะโอเค ขี่ รถยนต์บ้างครับเห็นสวยๆเนี่ยอย่างนี้ มึงเอาไปขี่จริงเนี่ยโอ้โหแม่งโคตร โคตรเด็กนรกนะนะดูดิ เนี่ยสวยไหมโคตรเล็กอ่ะ โอ้โหคันนี้นี่แบบเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะพอมาขี่ในเกมนี้โคตรเล็กอ่ะ เนี่ยเวลารถยนต์มันเลี้ยวแล้วมันดิบอ่ะเออ เนี่ยเอาไปแข่งใน The Fast ได้เลย อืมเนี่ยมันดิฟเป็นวงกลมเลยอะ นี่โคตรเท่ The Fast The Fast เว้ยใครรู้จักเหรอ ใครรู้จักจะต้องแบบ ชอบนะ โอ้กูดู Fast สามกูก็ชอบแล้วนะ Fast เจ็ดก็เคยดูนะ Fast อื่นไม่เคยดูดู Fast สามกับ Fast Fast เจ็ด เออเออ Fast สามนี่ดูในคอมอานะครับ Fast เจ็ดนี่ดูในโรงหนังนะครับโอ้ย ก็ ก็นะครับผมก็ ไม่ได้ดูนะฟัดแปดเนี่ยเออ มันโคตรชอบอะตอนคันนี้มันดิบอะเออมันสวยดี เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟอื่นเล่นนะ เล่นเซิร์ฟคนน้อยๆบ้างเลยสามคนประมาณนี้เอออยู่กันไหมวะแถวนี้ ชาวแก๊ง Rockstar อยู่แถวนี้กันไหม โอ้โหรังรังรัง ดูคติครับผม ผมชอบดูคติตรงที่ว่ามันดูเท่อะเออ อยู่ไหนวะ ชนแม่งปิวเลย อยู่ไหน บอกให้กลับกลับรถกู ทุยเลยนะทุยนะ ไม่ชอบขี่เฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะเออ ชอบขี่แบบ ชอบขี่แบบ เกมนี้มันก็จะมีตัวละครใน จี ที เอ ให้เลือกครับผม แต่ผมชอบขี่คันเนี้ย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร โคตรชอบอ่ะ อยากเอา เฮ้ยมาชนกูทำไม เชี่ยเลยนะ เปลี่ยนคันแป๊บนะ เปลี่ยนคันที่ไม่ใช้เงินอันนี้คือคันที่ไม่ใช้เงินนะ นี่ศูนย์บาทนะ เดี๋ยวผมมาแต่งรถดีกว่าแต่งคันนี้เลยนะ สีนี้ครับนี่ดูเท่มา สีแดงเอ้ยเดี๋ยว เอาสีนี้ อ๋อ ข้างบนนี้เป็นสีแดง เอ้ย ตรงนี้สีแดง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โคตรสวยอ่ะ โอ้ยเชียชน นี่สูงบาทนะแต่งขนาดแต่งนี่ยังสูงบาทอะเออโคตรเท่อะ อุ้ยโคตรเท่ นี่ศูนย์บาทนะเนี่ยเท่ขนาดนี้ อ่าอืมคันนี้ก็เท่นะ คันสุดท้ายก็เท่อะเท่เป็นสีขาวอะ ยังไม่พอ ตัดคลิปนะผม
Grand appearance in Mobile Legends.
แรปโซโอมันแรป แรปจริงๆงงเด้เอ้ยเดี๋ยวติด
Fighter with the
ลิขสิทธิ์นะผม
grass and his seventy-two transformations.
ปิดปิดปิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ Battlefield อืมชอบมันเนี้ยอ๋อเวลาดูสีดัง อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ได้มาจากค่าย Rockstar นะครับผม ว้าวค่าย Rockstar ก็พวก จี ที เอ พวกอะไรนะครับผม อ่าหนึ่งคนเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยขี่ยูคาติเหรอแข่งว้าวยูคาติมึงอ่ะ แข่งกับช็อปเปอร์กูนี่ โอ้ยช็อปเปอร์ที่ กับยูคาติเออไม่ใช่ช็อปเปอร์ อืมเอ้ยแข่งกูว่า อืมคุณแม่ อืมอืมพี่ซีเจนี่ก็ขับแรงใช้ได้นะยูคาติ ซีเจครับตอนแบบตอนที่แบบใส่หมวกนะ ผมชอบพี่ซีเจตอนใส่หมวกมากกว่าว่ะ skin ไอรอนแมนหายไปไหนวะ เฮ้ยไอรอนแมนอยู่แถวนี้เปล่าวะ ไปไหนอะ เกมนี้ไม่ได้มาจากค่าย Rockstar เตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าพูดถึงเขามากนะเดี๋ยวโดนแบนนะผม ค่าย Rockstar นี่เป็นค่ายเกมที่ดังที่สุดแล้วนะครับผม ทำไมมีสองตัววะ ทำไมมีสี่ตัวไม่จะสองตัวไม่สี่ตอง สองตัวฮะ เย้ ปัญญาอ่อนครับ เดี๋ยวขอยิงให้กระสุนปืนหมดก่อน ว้าว อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยค้าง ว้าว ไอ้เชี่ยแม่งซ้อนท้ายว่ะ เกมนี้ไม่ได้มาจากค่าย Rockstar เกมนี้มาจากค่าย Rockstar เกม จี ที เอ นี่แกผม พวก จี ที เอ หนึ่ง จี ที เอ สอง จี ที เอ สาม จี ที เอ San Andreas จี ที เอ ไอ วี จี ที เอ V อย่างเงี้ยนะครับผม ก็เกมนั้นมาจากค่าย Rockstar นะอืม ก็เกมที่มาจากค่าย Rockstar นี่ก็มันใช้ได้นะเล่นเล่นดีนะโอเค ก็วันนี้จะมาพูดถึงค่าย Rockstar นะครับผม ก็เกมนี้ก็เหมือน จี ที เอ ออนไลน์นั่นแหละครับ แต่ภาพมันจะแบบ อืมเนี่ยถ้าถ้าลดแสงมันก็ยังสว่างนะ มันสว่างขึ้นอ่าถ้าลดแสงนี่ ลดแสงมันสว่างอ่ะอู้ยดี